สวัสดีครับ ขอ <coughs> ปิดไฟได้ไหมฮะ ชอบบรรยากาศมืดๆ คีย์นี้ใช่ไหม A minor ปรบมือให้กับมือกีตาร์หน่อยครับผม ซื้อตัวมาจากทูไฟเนเชีย กับวงของเขานะครับ สมบัติพ่อ
ดัตเอสเซ
ดัตเอส นะฮะมือกีตาร์นะครับ น้องตอนนะฮะขอเสียงปรบมือให้น้องตอนนะครับ มือคีย์บอร์ดฝั่งโน้นนะฮะ น้องเกิ้ลนะครับผม ฝั่งโน้นแนะนำหน่อยฮะอาจารย์
มือเบสนะฮะ จ่าเบสครับผม และมือกลองของเรา น้องกฤษครับ
เพลงนี้นะครับก็ แอบ tie-in นิดนึง ซีรีส์เรื่องใหม่นะฮะที่กำลังจะเล่น ทางช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับผม on วันพุธได้แล้วนะฮะ ชื่อว่าซีรีส์เชือกวิเศษในซีรีส์นะครับ ก็เลย เอาเพลงนี้มาเล่นด้วยเชือกวิเศษครับผม ขอมืดกว่านี้นะ พยายามจนหมดปัญญา เวลาคงน่ารับการยื้อเท่าไรก็ยิ่งทำให้เธอนั้น ลำบากใจ ในแววตาที่เธอมองกัน บอกอะไรกับฉันมากมายความอึดอัดมันฟ้องใจไม่มีทางเป็นอย่างเดิมต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้เหนี่ยวรั้งให้ตายคงได้แค่ตัวยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว พร้อมกันนะครับผมว่า เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปนั้นก็เท่านั้น ให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน ใจนั้นก็ขอให้เธอโชคดี ไม่ต้อง ทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน ขอบคุณมากครับผมสวยงามมาก ขอบใจเธอที่ทนกันมาอุตส่าห์รอแรงกับฉันตั้งไกลฉันมันมีแค่หัวใจทำให้เธอได้เท่านี้ อย่ากังวลอย่าห่วงอะไรเคยมีใครมองเธอไม่ดีฉันผิดเองขอโทษทีที่วันนี้ดีไม่พอขอให้ เราไว้เดียว เยี่ยม ยิ่งห้ามเท่าไรยิ่งยื้อแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น ฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางไกล ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องลำลา แม้ว่าฉันคือคนที่เสียน้ำตา สิ้นแล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตที่เคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้รักเธอ ก็คงเกินพอ พูดพร้อมกันนะ เมื่อรักมันทำ ฝืนไป เยี่ยม เมื่อฉันนั้นทำ ก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสู่ทางฝัน ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้เธอโชคดีไม่ต้องทนอยู่ตรงนี้ให้ทรมาน แม้ว่ารักนี้ต้องลำลา แม้ว่าฉันคนที่เสียน้ำตา สิ้นแล้วมาก็จะไม่เสียดายเพราะชีวิตเคยมีเธอ เพราะชีวิตครั้งหนึ่งที่ได้ ก็คุ้มเกินพอ ขอบคุณมากครับผม เพลงต่อไปไปฟังเพลงเพราะๆจากKACHAเลยดีกว่าครับ
มีเพลงเพลงหนึ่งฮะ ผมจำไม่ผิดผมกับเต๋าเคยร้องกันไว้เมื่อนานมาแล้ว
นานมาก
แล้วผมรู้สึกว่าการร้องไปตอนนั้นน่ะ มันยัง ไม่ได้อิน หรือแบบยังไม่ได้รู้สึกถึงความหมายของเพลงสักเท่าไหร่ ผมเข้าใจว่าบางอย่างมันจะต้องแบบใช้เวลาบ่มเพาะ เหมือนกับเพลงเพลงนี้เหมือนกัน กว่าจะรู้ถึงความหมายหรือกว่าจะเข้าใจมันน่ะ ห้าปีนะ บางคนอาจรักกัน เพียงได้พบสบตา บางคนอาจรักกัน รอต้องใช้เวลาวันหนึ่งนั้นมันอาจเปลี่ยนเพราะไม่มีอะไรแน่นอนอยากรู้ เธอจะเป็นเช่นไร ขึ้นมาวันใดไม่บอกขึ้นมา อยากจะรู้เธอจะรักกันอยู่หรือเปล่า วันใดไม่เก่งขึ้นมาวันหนึ่งฉันเกิดไม่รักใจ อยากจะรู้เธอจะคิดกับฉันเช่นไร แค่เพียงอยากถามเธอ ไม่ได้กลัวจะทิ้งไปแค่เพียงอยากเข้าใจ ว่ารักจะเป็นอย่างไร วันหนึ่งนั้นมันอาจเปลี่ยนเพราะไม่มีอะไรแน่นอนอยากรู้ ว่าเธอจะเป็นเช่นไร ดังมาก มา วันใดไม่ อยากจะรู้เธอจะรักกันอยู่หรือเปล่า วันใดไม่เก่งขึ้นมาวันหนึ่งฉันเกิดไม่รักใจ อยากจะรู้ เธอจะคิดกับฉันเช่นไร สุดท้ายแล้วนะ วันใด อยากจะรู้เธอจะรักกันอยู่หรือเปล่า วันใด วันหนึ่งฉันเกิดไม่เร้าใจ